เรียบร้อยนะคะ รถมิตซู g-wagon หลังจากเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์เปลี่ยนตัวไดเออร์ ลูกยางโอลิง เปลี่ยนลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานให้ ได้ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ เจ็ดจุดเก้า รถมิตซู g-wagon นะคะ หลังจาก เปลี่ยนเซ็ตอะไรอะไรเรียบร้อยก็มาฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ รถมิตซู g-wagon ความร้อนแอร์ขึ้นสูงนะคะ รถผ่านการใช้งานมา สองแสนสี่พันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ตัวแผ่นหน้าคลัตช์ คอมแอร์ของรถ G-wagon นะคะ ล้างความสะอาด คอมของรถมิตซู G-wagon ถ่ายน้ำมันคอมนะคะ น้ำมันคอมไม่มีออกมาให้เห็นเลยนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ คอมแอร์ของรถ ดีแม็ก และก็คอมแอร์ของรถ มิตซู G-wagon นะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้แอร์ของรถ ดีแม็ก นะคะ ถอดออกมาแล้วก็เช็ครั่ว ไม่เจอรอยรั่วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอมแอร์ของรถ Isuzu D-Max นะคะ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ ถอดคอมออกมาเช็ครั่ว คอมลูกนี้จะเป็นคอมของรถ มิตซู G-wagon ตัวนี้ก็เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ ล้างความสะอาดคอมแอร์เรียบร้อย นำมาเช็ครั่วดูนะคะ
แน่นอนแต่
สรุปอะไหล่สามตัวไม่มีการรั่วซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่าง
ไฟลูกพี่อันนึง นี่ละ
จัดการเอาขึ้น ได้ค่ะ เรียบร้อยคอมรถ มิตซู G-wagon นะคะ ประกอบชุดคลัตช์อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันคอมให้ เซตอะไหล่เก่าของรถ มิตซู G-wagon ก็จะมีตัว ชุดคลัตช์ตัวไดเออร์ ลูกปืนลูกรอกตั้งสายพาน แล้วก็มีลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอด ออกมาซ่อมหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่นะคะ